เรื่องราวดีๆ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสงขลาเขต 2 ในวันนี้ ขอนำทุกท่านมากันที่ เครือข่ายสถานศึกษากำแพงเพชร ในกิจกรรม สวนสัตว์สงขลาสัญจร
ขอขอบคุณสวนสัตว์สงขลานะคะ ที่สัญจรมาให้กับลูกๆทุกคนนะคะ รวมทั้งวันนี้ต้องขอบคุณประธานเครือข่ายกำแพงเพชรนะคะ ผู้บริหารในเครือข่าย ท่านผอ.กลุ่มนิเทศ แล้วก็ศึกษานิเทศ รวมทั้งคณะครูในเครือข่ายนะคะ พิเศษสุดเลย วันนี้ก็คือลูกๆนักเรียนที่รักทุกคน
กิจกรรมดีๆ แบบนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีในหลาย ๆ ภาคส่วนด้วยกัน รวมถึงทางสวนสัตว์สงขลานั่นเองนะคะ ที่ได้มาสัญจรให้ความรู้กับนักเรียนในเครือข่ายสถานศึกษากำแพงเพชรของเรา โดยในวันนี้นะคะทางสวนสัตว์สงขลาก็ได้ยกขบวนนะคะนำสัตว์สตัฟฟ์ต่างๆนะคะ มาจัดแสดงให้นักเรียนของเราได้รับชมและให้ความรู้กัน ไปฟังแนวคิดดีๆ จากทางสวนสัตว์สงขลากันค่ะว่ามีที่มาอย่างไรบ้าง
วันนี้นะคะสวนสัตว์สงขลานะคะมาจัดกิจกรรมดีๆ ที่โรงเรียนวัดทุ่งคาค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้นะคะ สู่ชุมชนนะคะ เป็นการประชาสัมพันธ์นะคะ กิจกรรมของสวนสัตว์สงขลานะคะ ออกสู่โรงเรียนนะคะ ให้โรงเรียนเนี่ยได้รู้จักและก็เข้าถึงสวนสัตว์ให้มากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ ท่านสามารถจะโทรเข้าไปโดยตรงนะคะ ที่ฝ่ายการศึกษาสวนสัตว์สงขลานะคะ 0864983693 นะคะ
ส่วนกิจกรรมในวันนี้จะทำให้เด็กๆมีความรู้และสนุกสนานแค่ไหนไปฟังกันค่ะ
หรือว่าปุ่มลงไปนั่นเองอย่างเช่นตัวนี้เลย ตัวนี้จะเป็นเพศผู้ ส่วนที่พี่เจี๊ยบถืออยู่นั้น จะเป็นเต่าของเพศเมีย คือหน้าอกเสมอราบหรือว่าเรียบนั่นเอง เพราะว่าสรีระของเต่าเขาโครงสร้างเขาเนี่ยเขาสร้างมาแล้ว ในการขึ้นผสมพันธุ์นั่นเอง หรือถ้าเราอยากจะดูอายุของเต่า ว่าเต่าตัวนี้เนี่ยอายุกี่ปี
โดยนอกจากนี้แล้วนะคะ เด็กๆของเราก็จะได้มีส่วนร่วมในการรับฟังคำอธิบายเกี่ยวกับสัตว์ป่านานาชนิด โดยเด็กๆก็จะได้ออกมาแสดงท่าทางประกอบในกิจกรรมต่างๆทำให้มีความน่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะ
ของนกคลาสโซวารี ไม่ใช่สตรอเบอรี่นะ หรือว่าราสเบอรี่นะ ไข่ของนกคลาสโซวารีนะครับ
เด็กๆของเรายังจะได้สัมผัสกับไข่นกนานาชนิด น่าสนใจจริงๆเลยล่ะค่ะ ซากสัตว์ป่านานาชนิดเหล่านี้อาจจะไม่มีชีวิตจิตใจ แต่เด็กๆของเรานั้นมีชีวิตชีวามากขึ้นมาทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมใดๆนะคะ เด็กๆของเราก็จะได้เรียนรู้ และสามารถที่จะมีแนวคิดในการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่านั่นเอง เด็กๆของเราจะมีความรู้สึกยังไง ไปฟังเสียงกันค่ะ
ความรู้สึกของหนูนะคะ ก็คือตื่นเต้นมากๆ และรู้สึกว่าสนุกมากๆเลยค่ะ เกี่ยวกับสัตว์พวกต่างๆ บนโลกของเราค่ะ
เยี่ยมจริงๆเลยนะคะ มาฟังอีกหนึ่งเสียงกันค่ะ
สิ่ง ใหม่ ๆ จากสวนสัตว์สงขลา เรื่องสัตว์ ป่า สงวน แล้วก็สัตว์มีกระดูกสันหลังและไม่มีกระดูกสันหลัง หนูได้รู้ ความรู้เยอะ
ไปฟังเสียงผู้บริหารกันบ้างค่ะ
วันนี้นะคะสวนสัตว์สัญจรนะคะ ก็เด็กๆนะคะ วันนี้ได้มาเรียนรู้ในเรื่องของวิถีชีวิตนะคะของสัตว์นะคะ ซึ่งถ้าเราไปทำกิจกรรม นอกสถานที่จริงเนี่ยเด็กๆก็จะไม่ได้ในส่วนขององค์ความรู้ที่เราจะได้มาเก็บเกี่ยววันนี้นะคะ วันนี้เนี่ยเด็กๆสนุกมากในส่วนของการทำกิจกรรมนะคะ นอกจากได้ความรู้แล้วได้ตื่นเต้นนะคะ ในส่วนของการ เห็นตัวอย่างนะคะ สัตว์สตาฟต่างๆนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณในส่วนของสวนสัตว์สงขลานะคะ ที่ได้มาจัดกิจกรรมให้กับ ทางเครือข่ายสถานศึกษากำแพงเพชรนะคะ
กิจกรรมแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ ก็ต้องขอบคุณทางสวนสัตว์สงขลาที่ทำให้เด็กๆได้ตื่นตาตื่นใจ และมีแนวคิดในการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าให้มากยิ่งขึ้นค่ะ